ภารกิจของวันนี้นะฮะ ใครบอกว่ารถมือสองใช้งานไม่ได้จริงนะครับ คันนี้ วีออส ที อาร์ ดี ปี สิบเอ็ด นะฮะ รับจากสกลนครนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สกลนครกำลังจะเอากลับสมุทรปราการ เส้นทางประมาณ หกร้อยหกสิบหก กิโล เดินทาง สิบ ชั่วโมงเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถึงสมุทรปราการกี่โมง และน้องจะไปถึงหรือเปล่านะฮะ คันนี้มาดูสภาพก่อน สภาพภายนอกนะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ในส่วนของตัวถังและสีนะ ตัวนี้เดิมหมดนะฮะ แล้วเป็นเจ้าของมือเดียวเลย ตัวนี้เป็นตัว ที อาร์ ดี Sport นะครับ เป็นชุดแต่งรอบคันล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะ คันนี้โดยรวมนะครับ รถสวยมากเลยนะ โดยบอดี้ครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วม แต่น้องต้องมีลุ้นอย่างหนึ่ง เราต้องมาลุ้นอะไรมา เบสพามาดูกัน อ่า เนื่องจากนะฮะ เบสชอบซื้อรถมือเดียวอยู่แล้ว แล้วก็เจ้าของเดียว แต่คันนี้ลูกค้ามา turn รถใหม่ด้วย รวมถึงนี่เลยที่อยากให้ดู ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวจะไม่เชื่อ เลขไมล์คันนี้โหดมากนะฮะ อ่า สามแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด โล เลขไมล์สี่แสนโล อ่ะ ตีไปกลมๆเลย สี่แสนโล เดินทางวันนี้สกลนครสมุทรปราการถึงไม่ถึง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันระหว่างทาง ลูกค้าใช้รถเยอะจริง แต่ดูแลตลอด ดูแลทุกขั้นตอน ยางก็ปียี่สิบสี่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกรอบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพเนี่ย สภาพเนี่ย สภาพน้องสวยอยู่แล้ว แต่น้องจะพาเรากลับสมุทรปราการได้ไหมนะ นี่พามาดูยาง ยางก็ปียี่สิบสี่นะ แปลว่าเจ้าของรักรถนะครับ เปลี่ยนยางตลอดเลย เป็นยางกู๊ดเยียร์ เห็นไหมฮะ ฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไป let's go สมุทรปราการ หวังว่าน้องจะพาเราไปถึงครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ระหว่างเดินทางนะฮะ ก่อนออกเดินทางเราก็จะแวะซื้อ Amazon ก่อนนะฮะ นี่เราอยู่ที่ Amazon กันนะฮะ คราวนี้เมื่อกี้ลืมให้ดูนะฮะ หมุดที่แจ้งไป หมุดที่แจ้งไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะคอรหากันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะฮะ เราจะเซตไปที่บ้านนะฮะ ทั้งหมดจะใช้เวลา นี่เลย เก้า ชั่วโมงนะฮะ กลับสมุทรปราการกันนะฮะ หกร้อยหกสิบหกจุดสอง โลนะฮะ นี่คือเส้นทางที่เราจะกลับกันนะฮะ อ่ะ ก็จะมีผ่านเขาด้วยนะฮะ อ่ะ ไปเมื่อกี้เราผ่านเขาภูพานมาแล้วนะฮะ ผ่านโค้งปิ้งงูมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าออกมาได้อย่างปกตินะฮะ รถก็ยังคงวิ่งได้ปกติ อัตราเร่งปกติเลย อันนี้บอกเลยนะฮะ ไม่สี่เกือบจะสี่แสนเนี่ย ตีไปสี่แสนก็จริง แต่ว่าพอวิ่งจริงแล้วต้องยอมรับว่าลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรดูแลทุกขั้นตอนหมดตลอดเลย ทำให้รถอะวิ่งจริงๆอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ เนี่ย ณ ตอนนี้เราพอลงจากเขาภูพานมานะครับ ถ้าใครเคยได้ขึ้นนะครับ มันก็ค่อนข้างชันอยู่ และลงมาวิ่งปกตินะ ความเร็วตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่ก็อยู่ประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่นะฮะแล้วก็พาเพื่อนๆดูนี่ จะสังเกตนะฮะความเร็วจะอยู่ประมาณร้อยถึงร้อยยี่รอบเครื่องจะไม่เกิน สามพัน รอบนะฮะนี่แต่ถ้าอยู่ประมาณร้อยหนึ่งรอบเครื่องอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบก็ถือว่า เป็นรอบเครื่องที่วิ่งปกติอยู่แล้วสำหรับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ก็อัตรากินน้ำมันถือว่าประหยัดอยู่นะถ้าวิ่งประมาณร้อยยี่แล้วไม่เกิน สามพัน รอบนะครับหรือว่าประมาณร้อยหนึ่งอ่ะไม่เกิน สองพันห้าร้อย รอบนะฮะก็ดูแล้วทริปนี้ เรายังต้องลุ้นกันต่อเพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งออกจากเขาภูพานมายังเหลืออีกแปดชั่วโมงนะฮะแล้วก็อีกประมาณแปดเอ้ยแปดชั่วโมงเหลือประมาณห้าร้อยห้าสิบโลผ่านร้อยโลแรกมาแล้วถือว่าไปกันต่อได้นะฮะยังไม่มีอะไรที่ต้องกังวลกันนะไป ตอนนี้นะมาถึงแถวมหาสารคามแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โคราชผ่านมาตอนนี้เหลืออีกประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกิโลนะฮะที่ว่าจะถึงจุดหมายของเรานะฮะตั้งต้นที่หกร้อยหกสิบหกโลตอนนี้ผ่านมาจะครึ่งทางแล้วออกตั้งแต่เก้าโมงนะตอนนี้บ่ายสองแล้วก็ถือว่าทำเวลาได้พอประมาณนะฮะไปแวะกินข้าวแวะนู่นแวะนี่ด้วยเป็นเรื่องปกติคราวนี้ก็มาลุ้นกันครึ่งทางแล้วนะฮะเข้าสู่โคราชเข้าสู่ เอ็ม หก เราจะไปตายตรงไหนหรือเปล่านะฮะแต่เบื้องต้น ที่ขับมาเนี่ยถือว่าทุกอย่างโอเคมากๆเลยโอกาสรอดค่อนข้างสูงนะตอนนี้นะฮะไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ เราเข้าสู่เส้นทางของ เอ็ม หก แล้วนะฮะถ้าใครเคยผ่านนะครับตอนนี้ก็จะยาวๆครับประมาณหกสิบกิโลระหว่างโคราชนะครับตัดโคราชนะตอนนี้ก็เหลือ เวลาอีกประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะจะถึงที่หมายกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ระยะทางเหลือประมาณสองร้อยหกสิบโลมันหมายความว่าเราวิ่งมาสี่ร้อยโลแล้วนะฮะรถยังโอเคอยู่ไม่เกิดปัญหาอะไรเลยนะฮะจากที่เราออกจากสกลนครมานะฮะก็มีแววมีแววใกล้แล้วฮะใกล้ความจริงแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆที่เราเติมน้ำมันกันไปนะฮะว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยด้วยนะครับสำหรับคันนี้พาเรากลับจากสกลมาสมุทรปราการนี่ก็สุดยอดแล้วฮะไปเลขไมล์สี่แสนโลน้องไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ไป เลยครับตอนนี้นะฮะหกโมงเย็นแล้วนะฮะเหลืออีกหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรสุดท้ายนะที่ว่าเราจะถึงที่หมายกันแล้วดูแล้วนะฮะน้องน่าจะไม่งอแงนะครับเพราะว่าการขับขี่ทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางปกติหรือขึ้นเขาลงเขาใช้ความเร็ว แปดสิบ ร้อย หนึ่งร้อยสี่ น้องเอาอยู่นะฮะก็ยืนยันว่าถ้าดูแลดีๆนะฮะเลขไมล์ไม่มีผลจริงๆนะฮะขอให้ดูแลตามรอบมัน และยิ่งเป็นโตโยต้าด้วยนะฮะเครื่องยนต์เกียร์นี่บอกได้เลยว่าทนมากนะฮะและคันนี้ช่วงล่างไม่มีดังกึกกักเหมือนรถ สี่แสนโลเลยภายในสะอาดมาก ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่มองเบสมองแล้วนะฮะว่าเฮ้ยใช้งานได้จริงเลย ในส่วนของรถที่เลขไมล์เยอะๆนะฮะใครที่ สนใจคันนี้เดี๋ยวถ้ามันไปถึงสมุทรปราการแล้วเราลงอีกช่วงหนึ่งช่วงสุดท้ายเนี่ยก็สามารถทักมาได้เดี๋ยวเบสลงราคาไว้ให้ครับไปดูราคาท้ายคลิปกันไป โอเคครับผม อันนี้เลยก็เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะฮะเราใช้เวลาทั้งหมดตอนนี้ หลังจากออกมาเก้าโมงตอนนี้สองทุ่มนะฮะก็ใช้เวลาเกือบสิบเอ็ดชั่วโมงเลยนี่ไม่รู้จะเห็นกันได้เปล่าเพื่อนๆจะเห็นว่าสองทุ่มแล้วนะฮะอ่ะมาดูเลขไมล์กันว่า รถ สี่แสนโลวิ่งกว่าสิบเอ็ดชั่วโมงลากยาวทีเดียวนะอาจจะมีแวะปั๊มบ้างเข้าห้องน้ำนะครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะฮะแล้วแต่ดูเลขไมล์จากตอนที่เริ่มต้นทริปนะสามเก้าสี่นะตอนนี้สามเก้าห้ากว่าๆนะครับก็หกร้อยกว่าโลเกือบเจ็ดร้อยโลนะฮะว่าสรุปแล้วนะฮะรถที่ว่าเลขไมล์เยอะก็จริงอาจจะดูน่ากลัวก็จริงนะแต่ถ้าดูแลรักษาตามรอบทุกหมื่นโลหมื่นโลนะฮะมีอะไรเสียเปลี่ยนมีอะไรเสียเปลี่ยนเนี่ยเหมือนคันนี้ก็สามารถใช้งานยาวๆวิ่งได้จริงไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปซ่อมไปนะฮะอันนี้วิ่งลากยาวทีเดียววันเดียวจบเลยถ้าใครอยากได้รถสวยๆนะฮะแล้วไม่ต้องเอาไปซ่อมนะฮะหมดปัญหาเรื่องซ่อมหมดปัญหาเรื่องการใช้งานคันนี้เบสเปิดราคาอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครชื่นชอบก็ทักมาได้เลยครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย